นะคะ ธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจของครอบครัวนะคะเป็นเจ้าของโรงแรมนะคะโรงแรมบ้านชาติอยู่ตรงข้ามวัดชนะสงครามนะคะตรงแถวข้าวสารถ้าใครเคยไปนะคะจะเห็นสีฟ้าๆนั่นคือสตาร์บัคนะคะเป็น Blue Starbucks ที่เดียวของโลกนะคะก็เราทำธุรกิจโรงแรมนะคะเพราะว่าคุณพ่อเห็นโอกาสค่ะคุณพ่อเห็นโอกาสว่าถนนข้าวสารเนี่ย คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันติดอันดับแล้วอ่ะก็เลยมาสร้างโรงแรมที่นั่นนะคะเราก็มีชีวิตที่มีธุรกิจนะคะเป็นของตัวเองนะคะ นี่คือบ้านนะคะ ไม่ใช่ภัตตาคารร้านอาหารนะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศของคุณพ่อค่ะนะคะ คุณพ่อเคยกลัวว่าลูกๆ จะพาคุณพ่อไปอยู่บ้านพักคนชรา <laughs> กลัวลูกๆจะไม่เลี้ยงนะคะก็เลยคิดที่จะสร้างบ้านไว้พักอาศัยตอนอายุเยอะๆนะคะบ้านหลังนี้อยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีนะคะตรงสำพราน จะบอกว่าบ้านหลังนี้มีมูลค่า70 ล้านที่นำมาให้ดูไม่ได้ว่าจะเอามาโชว์นะคะแต่จะบอกว่าณวันที่คุณพ่อสร้างบ้านหลังนี้ไม่ได้เตรียมเงินเอาไว้เพื่อที่จะสร้างนะคะแต่เมื่อ ตั้งใจคุณพ่อเป็นคนที่ตั้งใจและมีเป้าหมายชัดเจนและเป็นคนที่ลงมือทำแน่นอนนะคะ ภายใน1 ปีค่ะคุณพ่อสามารถสร้างบ้านหลังนี้โดยไม่ได้กู้แบงค์แม้แต่บาทเดียว นะคะปรบมือให้คุณพ่อดิฉันด้วยค่ะ ทั้งธุรกิจนะคะแล้วก็ทั้งบ้านนี้เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนะคะไม่ได้บอกว่า ในระหว่างทาง1 ปีที่คุณพ่อสร้างเนี่ย ทุกๆวันทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือนคุณพ่อจะบอกว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะหาเงินเท่านั้นกี่ล้าน เดี๋ยวเดือนหน้าจะหาเงินเพิ่มอีกสัก2 ล้านจะบอกว่าคุณพ่อไม่ทำผิดกฎหมายนะคะสุจริตค่ะแต่ว่าด้วยวิธีการและก็ธุรกิจของคุณพ่อนะคะก็สามารถสร้างรายได้ด้วยอายุ70นะคะ สร้างบ้านหลังนี้ค่ะ ก็ มีครอบครัวมีธุรกิจนะคะมีบ้านชีวิตดีๆไหมคะดีๆนะคะชีวิตดีแบบนี้ทำไมถึงมาสนใจธุรกิจ Network Marketing อย่าง NuSkin สงสัยกันไหมคะสงสัยนะคะก็จะบอกว่าด้วยความที่มีคุณพ่อเป็นไอดอลนะคะตัวเองเนี่ย ชีวิตดีใช่ไหมคะกินดีอยู่ดีค่ะเห็นรูปชุดสีส้มไหมคะ เห็นนะคะป้ามากๆเลยคุณพ่อเป็นไอดอลนะคะทำอะไรชัดเจนตั้งเป้าหมายมีความฝันตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำนะคะแต่เรานะคะใช้ชีวิตแบบคุณหนูอะไม่เคยต้องมีความฝันไม่เคยต้องตั้งเป้าหมายไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ กินใช้ชีวิตมีความสุขจนอ้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนที่อยากจะทำอะไรประสบความสำเร็จแบบคุณพ่อ อยากจะมีธุรกิจที่เราสร้างด้วยมือของเราเอง ไม่ใช่เป็นธุรกิจที่มาจากที่คุณพ่อสร้างมานะคะ ก็หาค่ะ อยากทำอะไรก็หาจะเมื่อกี้นี้อย่างที่บอกว่าไปเปิดร้านกาแฟนะคะก็เคยคิดค่ะ เดินเข้าไปในถนนนะคะ ร้านกาแฟแบบเป็น10 ล้านเลยโอ้โหฉันจะไปแข่งกับเขาไหวไหมกาแฟก็ไม่ดื่มนะคะทำอะไรก็ไม่เป็นค่ะ อย่างที่บอกเป็นคุณหนูนะคะทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง แต่ว่าทำเป็นอย่างเดียวก็เลยอ้วน โชคดีนะคะได้ พี่มดภรัญญานะคะ ได้มาแนะนำตัว product เกี่ยวกับ ลดน้ำหนักนะคะของ NuSkin ดิฉันเป็นคนที่ลดน้ำหนักมาตลอดชีวิตเป็นคนตัวกลมนะเป็นคนอวบ ทุกสถาบันเนี่ยรับประทานเงินดิฉันมาหมดแล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะเอาน้ำหนักหรือสัดส่วนดิฉันลงได้เลย แต่ว่าเมื่อมาคุยกับพี่มดภรัญญาก็แนะนำตัว Product GRA นะตอนนั้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าดิฉันเสียเงินมาเยอะแล้วอ่ะน่าจะเกือบล้านในการลดน้ำหนักอ่ะไม่เคยลงอ่ะก็ลองตัดสินใจนะคะกล้าที่จะใช้ Product ของ NuSkin นะคะ ตัดสินใจใช้ ภายในระยะเวลา 3 เดือนค่ะ รูปร่างเป็นเหมือนชุดสีแดง ชุดสีดำนั้นดีไหมคะ ดีมากเลยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงตัวเองจนเพื่อนทักนะคะ แล้วอันนี้ก็เลยมองเห็นเป็นโอกาสค่ะ เป็นโอกาสที่ดิฉันสามารถสร้างธุรกิจด้วยมือของดิฉันเอง โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงดิฉันเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นเนาะแล้วจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจมันก็เสี่ยงอะ แล้วก็เป็นคนไม่กล้าเสี่ยงนะคะ สุดท้ายเห็นโอกาสกับธุรกิจ NuSkin เห็นโอกาสกับ Product ของ NuSkin ไอดอลของดิฉันผุดขึ้นมาในสมองเลยค่ะว่าดิฉันจะต้องสำเร็จดิฉันจะต้องมีเป้าหมายและตัดสินใจแล้วลงมือทำนะคะ สุดท้ายก็ได้ทำธุรกิจ NuSkin แล้วก็ตัดสินใจที่จะใช้ NuSkin เป็นยานพาหนะในการที่จะสร้างธุรกิจด้วยมือของตัวเองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ